ครับผม ก็กราบสวัสดีนะครับ คลิปนี้จะมา เสนอนะครับ เรือ ลงเขื่อนนะครับผมเป็นเรือท้ายตัดนะครับ นะครับผม ความยาวเจ็ดเมตรนะครับ นะครับผม ท้องเรือนะครับ กว้าง ห้าสิบเซนนะครับผม กาบเรือสูงทั้งหมด ห้าสิบเซนเหมือนกันนะครับข้างละห้าสิบเซนนะครับผมนะครับ ใส่แท่นเครื่องนะครับ บูทรูนิ้วกับรูหกขุนนะครับ นะครับ นะครับ เป็นการต่อแบบ นะครับ เกิมแผ่นนะครับนะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ความสูงของเรือนะครับ วัดจาก พื้นท้องนะครับ มาถึงกาบบนนะครับอย่างตรงมาเลยนะครับ อยู่ที่ สี่สิบห้าเซนนะครับ ความกว้างของ กาบเรือนะครับ จากซ้ายมาขวานะครับ ช่วงที่กว้างนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าเซนนะครับ นะครับผม ก็มี ช่องสำหรับเก็บของหรือใส่โฟมไว้นะครับกันเรือล่มนะครับ สามารถเปิดได้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ปิดได้นะครับ หูคล้อง เชือกนะครับ นะครับ หัวเรือใส่แผ่นกันลื่นนะครับสแตนเลส สามศูนย์สี่ เหมือนกันนะครับ มีที่มัดเชือกหัวเรือให้นะครับ เป็นเรือลำใหญ่นะครับสำหรับ รับนักท่องเที่ยวได้นะครับ ได้ประมาณ แปดคนครับรวมคนขับ ถ้าเบียดเบียดกันหน่อยก็ได้สิบคนได้นะครับ นะครับ นั่งสบายๆก็แปดคนครับ นะครับ มีที่นั่งนะครับสำหรับหน้าเรือนะครับ ทำที่วางแคร่ให้นะครับแคร่หน้านะครับ แคร่กลางนะครับผม แล้วก็แคร่หลังนู่นเลยนะครับ แถวแท่นเครื่องนู่นเลยนะครับ นะครับ สนใจนะครับติดต่อสอบถามราคา ราคาก็ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ เป็นราคาเรืออย่างเดียวนะครับ ท่านต้องมารับเองนะครับราคานี้นะครับผม ค่าส่ง ถ้าจะให้ไปส่งนะครับคิดตามระยะทางนะครับ แล้วแต่ใกล้ไกลนะครับ นะครับผม ส่งได้ไม่เกินห้าร้อยกิโลเมตรนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณนานาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับเรือรุ่นนี้นะครับ แล้วเจอใน วิดีโอหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ